สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ลูกค้าทุกคนนะครับกับทางช่องของเรานะครับ เป็นช่องขายกางเกงยีนรีวายมือสองนะขายเฉพาะรุ่น 501 มือสองรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ ลูกค้าชื่อช่องยอดชายดีพลงาม ท่านไหนต้องการดูกางเกงนะครับสามารถพิมพ์ชื่อช่องเข้ามาแล้วก็มาเลื่อนดูได้เลยนะฮะที่ช่องนี้นะครับ ก็จะมีกางเกงให้ลูกค้าเลือกชมเลือกซื้อนะครับ ว่าถ้าลูกค้าต้องการตัวไหนก็สามารถติดต่อมาที่แอดมินได้เลยนะครับ ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมดูรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมกับทางแอดมินเราได้เลยนะฮะมาดูกางเกงยีนรีวายรุ่น 501 มือสองตัวนี้นะครับเป็นสีบลูยีนเข้มอีกหนึ่งตัวนะฮะขนาดตามป้าย W26L 32 ขนาดวัดจริง L 30 ยาวทั้งตัว 37 ปลายขา 6.2 นิ้วนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะกับทางแอดมินเราเป็นงาน Made in China นะฮะราคา 1,350 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อ 0961519525 ได้เลยครับผม ก็จะเป็นสีบลูยีนเข้มๆอีกหนึ่งตัวนะฮะลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาได้นะ อยากจะดูรายละเอียดตรงไหนดูกระเป๋าหลังหรือว่าดูป้ายด้านในต่างๆ ก็สามารถแจ้งกับทางแอดมินเราได้เลยนะครับ ลูกค้าขอดูตรงนั้นตรงนี้ให้แอดมินเราถ่ายรูปให้ดูนะครับ ถ่ายภาพนิ่งให้ดูชัดๆนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจสั่งซื้อของทางออนไลน์นะฮะควรที่จะดูภาพเช็คภาพ เช็คต่างๆ ให้ดีเรียบร้อยเสียก่อนนะครับแล้วค่อยตัดสินใจสั่งซื้อของทางออนไลน์นะฮะ ทางร้านของเราขายของมาก็ยาวนานนะครับ ลูกค้าก็ไม่เคยติดปัญหาใดๆนะฮะกับทางลูกค้านะฮะก็ ลูกค้าโดยส่วนใหญ่ที่ได้รับของจากทางร้านเราก็มีความพึงพอใจทุกรายนะครับ แล้วก็กลับมาอุดหนุนกับทางร้านของเรานี้ก็อยู่กับเราเป็นประจำก็เยอะนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับมาณโอกาสนี้นะครับ อีกทีนะกางเกงตัวนี้ขนาดตามป้าย W26L 32 ขนาดวัดจริง L 30 ยาวทั้งตัว 37 ปลายขา 6.2 Made in China ราคา 1,350 บาทนะครับ ราคา 1,350 บาท ป้ายหนังเป็นป้ายหนังแท้นะครับ ป้าย Red Tab อยู่นะฮะกางเกงยีนรีวายเนี่ยฮะเขาจะเป็นทรงขากระบอกตรงนะครับ โดยทั่วไปแล้วจะเป็นทรงขากระบอกตรงใส่แล้วโล่งสบายไม่อับเหงื่อนะฮะ ก็ขนาดมาตรฐานของปลายขากับขนาดเอวนะฮะก็ตามไซส์นะฮะถ้าไซส์เล็กปลายขาก็อาจจะเล็กลงไปตามขนาดไซส์นั่นเองนะฮะ แล้วก็ กางเกงยีนรีวายเนี่ยนะฮะเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขานะครับ เป็นทรงขากระบอกตรง แล้วก็เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้สังเกตดูได้ที่ใช้เย็บกระเป๋าแนวตั้งนะและแนวนอนขอบล่างนี้นะฮะกับแนวนอนปีกนก หรือว่าปีกค้างคาวตรงนี้นะครับ ด้ายจะเป็นคนละสีกันนะจะแตกต่างสีกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะไม่ทุกตัวนะฮะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วด้ายจะแตกต่างสีกันนะฮะแนวนอนตรงที่เป็นปีกค้างคาวหรือปีกนกตรงนี้จะเป็นสีอ่อนกว่าแนวขอบข้างตรงนี้นะครับ ทุกตัวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่มาตรฐานโรงงานผู้ผลิตของแต่ละประเทศก็อาจจะแตกต่างกันไปได้นะก็อาจจะไม่ทุกตัวนะฮะแต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือความเอกลักษณ์ของทางรีวายนะฮะแล้วก็ รีวายเนี่ยเขาจะเป็นงานกระดุมนะฮะเขาจะไม่มีงานซิปนะครับลูกค้า ถ้ารีวาย501 ในยุคนี้เป็นงานซิปเนี่ยก็ คงไม่ใช่นะฮะแต่ถ้าเป็นงานยุคเก่าๆเป็นงานวินเทจยุคเก่าๆเนี่ยโอเคอันนั้นนะใช่นะฮะอาจจะมีงานซิปอยู่นะฮะแล้วก็ถ้าร้านไหนมีกางเกงตัวนั้นนะครับ ราคาก็ค่อนข้างจะสูงนะฮะถ้าเป็นกางเกงงานซิปในรีวายยุคเก่าในปีพศเก่าๆนะฮะซึ่งเรียกว่าเป็นงานวินเทจยุคเก่าๆนั่นเองนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจกางเกงตัวนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาขอดูรายละเอียดได้นะครับ ผมย้ำอีกทีนะครับกางเกงตัวนี้ขนาดตามป้าย W26 L 32 ขนาดวัดจริง L 30 ยาวทั้งตัว 37 ปลายขา 6.2 เมตร in China ราคา 1,350 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อ 0961519525 ขอดูรายละเอียดกับทางแอดมินเราได้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ